สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ
บ
กลับมาพบกับคลิปรีวิวกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านค่ะอยู่กันที่ร้าน
ครับผม
Thunderbike นนทบุรีนะคะวันนี้เราสองคนค่ะฟ้าพีเอ็กนะคะ
ใช่ใช่ครับ
จะพาทุกท่านมาชมสำหรับสายสปอร์ตที่ร้านกันบ้าง บอกเลยว่ามีแน่ๆเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสายสปอร์ตเนาะยังไงไม่ลีลาค่ะ
ครับผม
ให้พีเอ็กพาชมคันแรกกันเลยจ้า
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่คันแรกนะครับ โอ้โห ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวนะคันนี้นะ นี่ครับ Panigale นะครับ คันนี้ Ducati Panigale ตัวนี้จะเป็น วี โฟร์ เอส นะครับ คันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์แค่ สามร้อยสิบเก้า กิโลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนซื้อรถป้ายแดงนะ ยังเป็นรถเดิมๆอยู่เลย เลขไมล์แค่ สามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ลองมาดูลองมาชมกันดูนะฮะ
อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ เจ้าคันนี้จะเป็นเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ นะคะ ลูกค้าหล่อมากๆ นี่ไล่ให้ชมตั้งแต่ท้ายรถเลย ของแต่งแน่นๆค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ นี่มีการสะบงกันสะบัดครบนะอ่ะคันนี้นะคะ แต่งเต็มขนาดนี้พี่ตีเปิดราคาอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าพัน กิโลค่ะ ลูกค้านี่ ชุดหน้าก็มีคาร์บงคาร์บอนติดมาเต็มค่ะ ลูกค้านะคะนี่ นะคะมีกาดหม้อน้ำครบเซตเลยนะคะ ตัวกันล้มนี้มีหน้าหลังเลยค่ะ ลูกค้าครบเซตสุดๆไปเลยนะคะ ปั๊มบนล่างแต่งมาหมดแล้วค่ะ ลูกค้านะคะ ที่สำคัญได้ท่อ เอส ซี Project ไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะ capture หน้าจอเข้ามาได้เลย แอบกระซิบทะเบียนสวยนะคะ
อ่า อีกคันนึงนะครับ เป็น Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ อีกระดับในรุ่นน้องเล็กนะฮะ ตัวนี้เลยนะ คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า นะฮะ สภาพรถสวยๆกันเลยนะ นี่ มีท่อแต่งมาให้แล้วด้วยนะครับ คันนี้ อ่า นะครับเป็นท่อแต่งทรง เอส ซี นะ เสียงลั่นๆกันเลย
มาดู แซด เอ็กซ์ หก อีกหนึ่งคันค่ะ ลูกค้านะคะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ มีแต่งมีกันสะบัดมาพร้อมเช่นเดียวกัน มาดูราคากันค่ะนะคะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น อ๋อขออภัยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้านี่ไล่ให้ชมของแต่งกันไปเลยนะคะ คันนี้มีแต่งตัวอุดกระจกมาเรียบร้อยค่ะนะคะ นี่ตัวกันล้มติดมาครบมีการ์ดหม้อน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า นี่สภาพสวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ คันนี้ได้ท่อแต่งไดโวไปด้วยนะคะ
อ่ะอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ตัวท็อปในรุ่นคลาส หกร้อยซีซีเลยนะครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ หก นะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโล ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่หล่อๆนะครับ มีอุดกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว ชิวหน้าแต่งนะครับ นี่ กาดหม้อน้ำแต่งมีให้ นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสลิปออนไทเทเนียมนะ ทรง เอ อาร์ นะครับ อ่า ท้ายสั้นแต่งให้ครบเลย
อ่าเรามาพบกับ อาร์ หก สีดำคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับผม คันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน โล ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ของแต่งเพียบเลยนะครับ อ่า มาดูกันเลยนะฮะ นี่สำหรับชุดปั๊มบนนะครับ เป็นตัว Brembo Corsa นะครับ อ่า แล้วก็มีชุดการ์ดแฮนด์ อ่า มาพร้อมกับ ชุดกันสะบัดนะฮะ ไฮเปอร์โปรนะฮะ อาร์ เอส ซี นะครับ ตัวท็อปกันเลยนะฮะ อ่า แล้วก็นี่ครับ มีชุดสายถักแต่งนะฮะ จากเฮล ชุดกันล้มจาก อาร์ แอนด์ จี นะฮะ อ่า แล้วก็มาพร้อมกับชุดท่อแต่ง slip-on นะครับ ลั่นๆเลยนะฮะ ทรงหล่อเท่ๆเลย อ่า มีที่ป้ายทะเบียนแบบพับได้นะครับ อ่า ตัวถังน้ำมันก็มีกากคาร์บอนนะครับ
อ่ะคันสุดท้ายนะครับในคลาสสปอร์ตวันนี้นะฮะ จะเป็น Yamaha อาร์ เจ็ด นะครับ นี่น้องใหม่ล่าสุดนะ คันนี้นะครับเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์เพียง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่นะฮะ ใครอยากหา อาร์ เจ็ด ใหม่ๆเดิมๆนะครับ ลองมาดูคันนี้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถแค่ แปดร้อย กิโลนะครับ สภาพนี่ยังเนียนกริบอยู่เลยนะ
โอ้โห บอกเลยว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับสายสปอร์ตที่ร้านเรานะคะ ยังมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบค่ะ
ใช่ครับ
มีเกือบทุกสายให้เลือกเลยนะคะ ท่านใดสนใจตามหาอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถที่หน้าร้านได้นะคะ ให้พี่ตั้มอ่าบอกโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับเดือนธันวาคมนี้เดือนนี้เราฟรีอะไรให้ลูกค้าบ้างคะ
ครับผม ก็เป็นพวกฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม
อ่า แถมไปเลยนะคะลูกค้าคุ้มๆไปเลยท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศด้วยนะคะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เลยครับ
ครับ
วันนี้เราสามคนคนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะคะลูกค้าวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อน <chuckles> ได้ครับสวัสดีครับ